สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุผู้สุคนเด้อกาเจ้าก็กาขอโทษที่แบบห่างหายไปโดนเนาะพ่อแม่พี่น้องกะเจ้าก็กะบ่ได้อัพคลิปลงได้ประมาณสองเดือนได้เด้อเนาะ สองเดือนนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องกะต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะที่แบบบ่ได้ถ่ายคลิปลงหั้นแหละมามื้อนี้ก็ได้เจ้าก็ก็ได้สิมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เริ่มกะ สิเริ่มถ่ายคลิปเนาะ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนั่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดมาฝากเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอีพ่อกับอีแม่เราก็ขึ้นไปหาเฮ็ดก็เด้อสิมาอ่านถ่ายคลิปเนาะก็ได้เฮ็ดหลายอยู่เฮ็ดดินเฮ็ดถ่านนี่แหละพี่น้องก็เฮ็ดดังโง่นำเนาะเดี๋ยวสกอสิพาไปเบิ่ง นี่เจ้าก็ก็สิพาไปเบิ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็สิ สบายดี สบายดีแอนนะ <laughs>
สบายดี
ต่อ
สบายดีสบายด
ต่อสบายดีนะติต่อ
ี
คือเหมือดเหมือดวะ
อันนี้คือด่างเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออู้เฮ็ดมึงแน่ดอกซ้ำหนาจะคล้องเองปู้สมาลายมาดีแท้ๆ
เฮ็ดดอกใหญ่เฮ็ด
อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ด
หลายหลายอยู่โคกอยู่ผู้บ้านเฮาเด้อนี่เด้อ
อิหยัง
เฮ็ดละโงอันนี้
ผู้ซ้ำบะคอ
อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดละโงเนาะพ่อแม่พี่น้องกะ
อืม หลายจะเฮ็ดข้าวไข่
ดอก
เฮ็ดละโง
ใหญ่ อันนี้คือเฮ็ดข้าวไข่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดข้าวไข่อู้ซ้ำหนาจะคล้องซ้ำหนาร้านสาวบัดดีนะลูก เออด่างเฮ็ดเด้อ
เออ
แดงเฮ็ดซอยในเด้อสะโดด
มาเด้อมาด่างเฮ็ดซอยเช้าโลดเด้อ
มื้อนี้
กับว่า
โอ
มื้อนี้น้องรถก็มาล้าง้เฮ็ดซอยอันเอื้อยซะกอเนาะพ่อแม่พี่น้องกะ
มีแต่เฮ็ดดอกแงวแงงงามๆเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
อันนี้เป็น
มากินน้
นี่
เป็นเฮ็ดละโงอันนี้ตัวนั้นเป็นเฮ็ดเอิ้นเขาเอิ้นเฮ็ดอิหยังวะ
ำกันเด้อ
เฮ็ดข้าวค่ายไว้
บ่แม่น
เฮ็ดตับคุ้ย
เฮ็ดตะ
เฮ็ดตับควายเนาะพ่อแม่พี่น้องมันก็สิมีหลายเฮ็ดลังเหลเขาไข่เฮ็ด
อืม
ถ่านเฮ็ดดินเฮ็ดข่า
ละงูเฮ็ดค่า
มันมีหลายอย่าง
แต่ว่า ช่วงเฮ็ดพอออกกันเราบ่ได้ไปเนาะพี่น้อง
อืมค่าเบียกร้ายเด้อบ่ได้ไป
ค่าลำนา ต่อสบายดีนะตี้
เอาแน่ลูกเอาแน่
เนาะพ่อแม่พี่น้องเราก็สิมาเบิ่งเพิ่นด่าง รถ สิแดดแล้วบ่
นี่แห้งลอกง่าย
ยังยังลาย
เออตัวนี้
นี่
เฮ็ดละงูดอกง่ายอู้
งามอดีอะลอ
กำแขนเจ้าของ
ดอกง่าย
งามคือแอนนา <laughs>
เฮ็ดดอกง่ายงาม
เตี้ยเฮ็ดหยังเตี้ย สบายดีนะ เตี้ยสบายดีนะ
จ้า
เฮ็ดดอกงูง่ายอันนี้
อืม
นี่สีอันนี้น้ำ
อืมสีเหลืองสีขาว
สีส้มสีเหลือง สีขาว ดอกง่าย
นี่ยอดแซ่บเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดตับงอดตับข้วยยอดเบิดหายอดเฮ็ด
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องกะ ได้
เป็นเฮ็ดค่ะ
ได้ตาหนึ่งแล้วก็กับเต็มกระทงยางอันนี้พี่น้องทงยางอันนี้ แล้วก็ตอนเพลนก็สิแกงหน่อไม้แน่ ตอนแดงนี่ก็คือสิหนึ่งเฮ็ดหั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวสิอันมื้อแลงสิถ่ายให้เบิ่งว่า อันนั้นเนาะเฮาก็สินึ่งกินนึ่งซุ่มกันหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าได้ได้
กินแล้ว
โอ้สาวเตี้ยบ่ยอมสบายดีเนาะสาวเตี้ยนี่ หน้าบูดเป็นบูดเลยสาวเตี้ย
อืม มันจะกินขนมด้วยหนาบูด
ล้างล้างเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาล้างเฮ็ดซอยอันสาวกอนี่เด้อมื้อนี้เด้อ
นี่นะไปส่งเกิดเหตุไปที่มาเกได้
สอง
เอาไปเลย มันสองครับ
ว่าว่า
อ้าวบ่ว่ามาด่างเฮ็ดช่วยอันน้องรถเด้อพี่น้องเด้อแต่ติ้วหาเฮ็ดแต่ได้
อย่างงับเข้ามาเออ
ว่า
ว่าเหรอ
มาด่างเฮ็ดช่วยน้องรถ
เออว่า
ล้างเฮ็ด
หนังเฮ็ดไว้หนังเลือดเลยเด้อ
อืม
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องสาวกอก็สิมาล้างเปลี่ยนน้องชายให้น้องชายเป็นมือกลองเนาะพี่น้องเราก็สิมาล้าง
ประมาณนี้นะจ๊ะ
นี่นะ พออยากไล่แต่หลอกสมีเนาะ
ดอกใหญ่
เห็นบ่ บัดยามมันบานแห้งสักกะทำผิด ยามมันบาน
หนาจะฟ้องคืออาแล้วเปล่า
มามาพี่น้องมาล้างเฮ็ดซอยกัน
มาเด้อมาเด้อมาด่างเฮ็ดเด้อ
ก็สิมีหลายแบบหลายสไตล์
หลายสนิทเนาะแอนเนาะ
มาเด้อมาเด้อนางดิสมัยตะเคียว
อืม
กำลังข้าวกอกาแบบกำลังแล้วลำหน้าซ้ำหน้าหมู่บ้านนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเริ่มมื้อนี้แม่แล้วก็ขึ้น
เฮ็ดเลย
ก็ได้ขึ้นร่องขึ้นไปเบิ่งนั่นแหละ
อืม บ่ได้ไปหาจักเทื่อ
ได้ยินเขาเจ้าว่าเฮ็ดมันออกก็เลยลองไป
เอาเพิ่นได้โลด
เฮ็ดตก
เฮ็ดตกบ่
ให้ดูได้ดังใจพี่น้องเอ้ย
เบิ่งอันนั้นเบิ่งช่วงเฮ็ดปวกนะถ้าเราบ่ได้ไปพอดีได้เบิ่งช่วงเฮ็ดปวกเพราะว่าเราก็คาดำนามีแต่เขาจะหาเอามาขายเต็มที่เต็มแดนเด้
ได้เต็มตาสองตา
อืมแล้วก็อันนั้น
กูอยากไปอยากไป
น้องอ้อยเพิ่นก็อันหาได้พี่น้องเพิ่นก็เอามาขายคือกันมาขายให้ข่อยนี่แหละข่อยก็ซื้อซอยเพิ่น ซื้อซอยเทื่อหนึงนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปหาเลยมันเบิดบ่รู้ว่าจังไดเด้ หากคันไปก็สิพอได้อยู่ดอกเนาะเฮ็ดปวกค่ะเนาะ
เพิ่นเมือหนองแห้งตั่ว
ช่วงนี้กำลัง
มาเด้อพี่น้องใครอยากหาเฮ็ดอยากได้เฮ็ดมาสู่ติ้วเด้อ ได้เฮ็ดได้
นี่นะข่อยอยากได้แต่เฮ็ดระโงกนี่นะอันนี้เฮ็ดระโงกเรือง ดอกบ่ใหญ่คือเฮ็ดระโงกขาวพี่น้อง เห็นบ่ถ้ามันบานมันก็สิแบบนี้แหละง่ายแบบนี้แหละ
มาสู่น้องโดดกับป้านั่น
แกงใส่หน่อไม้แซ่บแซ่บ
อันนี้เฮ็ดจั่งใด
เอาไปให้กิน
เด้อพี่น้องเฮ็ด
เออ
เฮ็ดอีหยัง
เฮ็ดจังงู
เฮ็ดระโงก <laughs> บ่แม่นที่เฮ็ดระโงกนี่เฮ็ดระโงก นี่เฮ็ดตาคูไว้ดิเห็นบ่มันแดงมันอันแข็ง
อันนี้ก็เฮ็ดตับกล้วยเออ
เออเห็นบ่เฮ็ดตาคู
อันนี้ก็เฮ็ดตับกล้วยได้พี่น้องเด้อ
กล้วย
บ่
พี่น้องอยากกินละมา
ตอนนี้กระด้างเฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบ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  <laughs> ด่างแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิให้มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวแจ้งสิชะสิชามด่าง
แล้วแล้วจ้า
น้ำที่สอง
ยังยังสิล้างอีกน้ำที่สองพี่น้องคันคันล้างน้ำเดียวมันก็สิแย่เนาะเพราะว่ามันมีขี้ดินหลายหลาย โดดแล้วเราบ่ล่ะ
ยัง
ยังได้บ่
ยังได้
ยังได้ แต่ในเนาะพี่น้องนี่ก็นี่หันเฮ็ดอะงูนี่ก็สิเฮ็ดคือกัน
ต้องเฮ็ดได้ได้
ดังอีกเขียวซอง
จังบ่แย่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
จังบ่แย่
เฮ็ดตัวไหน เฮ็ดตัวไหน
นี่ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ รถโซ่แน่โซ่เฮ็ดงามเลยรถ
นี่นะ
งาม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 อืม
<laughs> งามคืองามคืออีโดดเด้อเนาะล่ะเนาะ กา แล้วแล้วเนาะ พี่น้องเฮาก็สิป้าไว้ป้าให้อีแม่เราเสิร์ฟ เขาก็ขู่เนาะ
ให้บอก
กา
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็เซาก็ก็สิบ่มีหยังหลายดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นคลิปสั้นๆที่แบบ อันนั้น ถ่ายหั้นแหละเนาะก็ มีเฮ็ดมาฝากหลังจากที่แบบเงียบหายไปโดนเนาะ ก็ถึงเซาก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปลงก็ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ผู้เก่าหั้นแหละเนาะก็อย่าฝากลืมกันเด้อก็เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกอคือเก่าแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าพุ่นแหละสำหรับคลิปนี้สาวกอก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อพบกันใหม่เนาะบ๊ายบาย